ศรัทธาทางออนไลน์ ตางบ้านก็ดี วันนี้ก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาผู้ติดตาม ผู้ตี้เข้ามาสดับฮับฟัง พระธรรมเตสนาปื๊นเมืองเหนือ เรื่องภาษิตคนเมือง เนื้อเรื่องจะเป๋นจาใดนั้น สุภาษิตกำสอนคนเมืองล้านนา จะมีอะหยังพ่อง ก็ขอคณะศรัทธาตั้งจิตตั้งใจ๋สดับฮับฟังเป๋นลำดับต่อไปเน่อ <coughs> นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสุสัง ละภะติ ปัญญันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่ตังบุญ จิตกรุณเผื่อแผ่ กระตำแต่ตังดี ละเว้นหนีตังบาป ใจ๋สุภาพผ่องใส ต่างตั้งใจ๋มวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาฟังเตี้ยงเต๊า เฮาจักเล่าเรียบเรียงยังภาษิตคนเมือง บอกเล่ากำมาเก่าปางหลัง อดีตังเก่าแก่ ซึ่งล้วนแต่สาระเป๋นวาระสอนใจ๋ หื้อห่างไก๋ของคนเป๋นตี้อุ่นสุขใจ๋ ถ้าภายในนั้นไซร้กึ๊ดฮู้ได้หันธรรม แล้วน้อมนำไปใจ๊ยึดถือไว้ใจ๋ตน จักเป๋นมงคลอันประเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี ป๊นตุ๊กขีหมองไหม้ ปาหื้อได้เจยบาน ต๋ามบุญสมปานอัตภาพ ต๋ามก๋ำลังคาบแห่งตน ขอต้านจุคนจุผู้จุ่งพร่ำฮู้ต๋ามธรรม แป๋งใจ๋นำหื้อมั่น บ่สอดด้านอู้จ๋าเสวนา ผู้อู้ขนาดอยู่ฟังธรรม ขอองค์คำป้อแม่ตั้งใจ๋เน่ยาวไป แป๋งใจ๋ใสเรียบร้อย ติดต๋ามถ้อยกำธรรม บัดนี้แด่เต๊อะ ต๋ามคติธรรมแต่ไท้เดิมอ่อน ได้จะสอนใจ๋ใจ๋ว่า ละเศษไฟป่าไม้ ป่าไม้ละเศษไข้ป่าต๋าย ละเศษหนี้จังหลาย เมื่อยซ้อยละศัตรูถอยทารุณ บ่มีกุณแต่โสด มีแต่โต้ษตวยมา อันว่าคงป่าลายใหญ่กว้าง บ่มีเจ้าจ๊างเสวยศรี ก็เป๋นปุรี ปางเปล่าเยือนบ่มีข้าวก็มองดาวหอเฮือนใหญ่ เหลือแลเต๋มจุงเออาณา บ่มีวัดวาอยู่ใก้ก็เป๋นบ้านใหญ่เสียทรง มีเงินเต๋มถงจกหื้อกู้ใจ๋ บ่มีความฮู้ติดตั๋วยิ่งบ่มี ผัวฮ่วมสร้างคนขี่จ๊างบ่มี ขอฟังแต่ซอบ่มี ปี๋ก็บ่เป๋นตี้บ้านใจ๋มี สะสายปูนผ่อบ่มี จ้อบัวบานเงินคำคานก้าใหญ่ เอาฝากไว้แดนไก๋ มีเมียเตรียมใจ๋ฮ่วมห้องป้อยอยู่ต้องไก๋หน จมเวทมนต์องอาจสิบปราสาทกุญยำบ่จดจ๋ำจื้อไว้ ปอยแต้มใส่ใบลาน มีลูกหลานต่างห้อง มีปี้น้องไก๋ต๋าฮู้ต๋ามอาญามากล้น ปอยบ่ฮู้ต้นตั๋วแย ของนานานิสัยต้านว่าไว้ สุญโญเป๋นตุ๊กโขเสียเปล่า แม้นแต่เล่าความจริง ก๋านผัวเป๋นหิงหื้อเมียเป๋นข้อง ก๋านผัวเป๋นแก้วหื้อเมียเป๋นแสง จักบ่แห้งแตกม้าง บ่อย่าล้างไก่กา ก๋านจักฮี้ก็ปันมา ก๋านจักหาก็ปันได้ บ่หม่นไหม้เสื่อมสูญ เปิ้นว่าตกก่อนเป๋นคนตกหล่น เป๋นไพร่อันนี้แล ใจ้เลยว่าอย่าเฉยเมยเหนื่อยอ่อน เอาไว้หั้นก่อนบ่ห่อนได้กิ๋น อันทรัพย์สินหินแห่น้ำติ้งเม่บ่ดี แป๋เข้าต้องตั๋วคนเดียวหื้อกึ๊ดเหลียว เปื้อแผ่บ่ดีหันแก่ตั๋วบ่มี จุ่งผีไต่ขัวและคำน้ำมันจ้างลำปองฟรี กำกึ๊ดดีขายสาลีนอนสาด กำกึ๊ดฉลาดขายสาดนอนสาลี บ่ดีเตขวีหื้อยุ่ง บ่ดีใจ๋กุ้งไป กุ้งไปหาหนอง บ่ดีจ่องหองตะหนีกั๋น ยำถี่มันจั่งเป๋นหัด บ่ดีของขัดว่าฮ้ายอันดี และฮ้ายมันมีเหมือนกั๋น บุกบอนคันเหมือนกั๋น กู้ห้วยจอนและถ้วย จอนและถ้วย อยู่ด้วยฝาจี หื้อทำดีแต่เนิ่น หื้อเอาใจ๋เปิ้นมาใส่ใจ๋ตั๋ว มือซ้ายมือขวามียาวมีสั้น จะเจื้ออะหยังนั้น จะปลูกจะปั้นก็หื้อฟังหูไว้หู เปิ้นว่ามดง่ามมักมันหมู่ ศัตรูมักหื้อโต้ษ ขี้โกรธมักเสียของ คนจ่องหองบ่มีเปื้อน คนอยู่บ่เลื่อนเปื้อนจังสลิด คนมีความผิดน่าโศกน่าเศร้า ขี้เหล้ามักอาหาร แม่มารมักส้ม คนเฒ่าขี้โยม ลูกหลานจั่งจั ง คนขี้จิขี้ตังบ่มีเปื้อนป้อง คนมักนุ่งมักย้องบ่มีเงิน ก๋านเปิ้นบ่เจิญบ่ดีไปฮ่วม บ่ดีไปฮ่วมเด้อ ตั๋วคำจาย เปื้อฮู้ปอแวย เปื้ออายปอเฒ่าวัดวา บ่เข้าสูญเปล่ามองได้ ก๋านตั๋วเป๋นนาย หื้อฮักหมู่เป๋นปู่ หื้อฮักหลานเป๋นนายพราน หื้อฮักป่าหื้อเป๋นเจ้าฟ้า หื้อฮักเจ้าเมืองเป๋นองค์เหลือง อย่ากึ๊ดก๋านบ้านตั๋วขี้คร้าน อย่าใจ๋หาญถ้าตั๋วบ่จำนาญ อย่าได้อวดอู้ตั๋วบ่ฮู้ อย่าอาสาเป๋นปัณฑิตานักปราชญ์ อย่าละขาดเป๋นเต้าหันคนเมา อย่าใก้หันคนใบ้ อย่าจ๋าเปขามาโภชากาแก่บ้าน อย่าขี้คร้านก๋านหลวงคนปั่นป่วงน้อยใหญ่ อันอยู่ใก้แตนต๋น หื้อกังวลห่วงข้องดังปี้น้องวงใหญ่ อย่ามีใจ๋ประมาท อย่าละขาดเสียศีล อย่าติกิ๋นลูกคอก อย่าได้ออกเสียธรรม หื้อแยงยำป้อแม่ตังเฒ่าแก่ต๋ายาย ต้านมีคุณหลายหรือน้อย หื้อเก็บห้อยหัวใจ๋ คนผู้ใดบ่ถูกเกิดเป๋นลูกทรพี ลูกกาสีต๋ามจ๊าจากคำมามารดา ลูกเตวดาไม้บอด บ่กึ๊ดฮอดหันกุณ ปางไปปายลุนเมื่อซ้อยย่อมกาดก้อยวำวาย เปิ้นว่าอยู่บ้านต้านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายหื้อลูกต้านเล่น สีสายเป๋นเส้นแป๋งเตียนปู๋จา อโรคยา ความบ่มีโรคนับว่าเป๋นโจคลาภอันประเสริฐ คนเฮากำเนิดเกิดแก่เจ็บต๋าย ต้นไม้ลูกหลายก็นัก กิ่งโคนกำกึ๊ดยิ่งก็นักใจ๋ ต้นไม้ต๋ายเพราะลูกคนจักดูถูก เพราะบ่มีผญาปัญญา เปิ้นว่านาใก้กว้าน อันว่าบ้านใก้วัด ไม้ปัดหลังคามา หมาหลายเจ้า ข้าวหลายเยีย เมียหลายคน ต๋นหลายบ้าน เปิ้นกล่าวต้านว่าบ่ดี เหตุผลมีจงกึ๊ดหื้อพินิจถ้วนถูก เปิ้นว่าของแปงกิ๋น ตึงดูของถูกใจ๊บ่เมิน เงินนั้นหายากต้องลำบากกว่าได้มา เงินเอ่ยโอ้เงินต๋า เมื่อได้มาก็จ่ายไปเสียน้อย จ้างยากเสียมาก บ่เป๋นหยังจ่ายเงินครั้งคาได้ ประหยัดไว้ก่อนใจ๊ตังค์ เปิ้นว่าคนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนสาด คนฉลาดเก่งกาจจักก๋าน คนฮู้ประมาณบ่สับปะลีกั๋น หันจ๊างขี้บ่ดี ขี้ต๋ามจ๊างมาน้ำ มาน้ำคำ ก๋างจะเจื้อมันหวาน มนุษย์สงสารในโลกนี้เล่า เปิ้นว่ากั๋นความฮักมาบังเข้าหัวใจ๋ บ่ว่าภายในโลกหล้าย่อมเป๋นบ้าเมา ลืมตั๋วตนทุกอย่าง ความฮักมีอานุภาพกว้างเหลือหลาย เยียะหื้อคนหลวกก๋ายเป๋นคนใบ้ เยียะหื้อคนไร้เซาะไซ้แสวงหา เยียะหื้อคนผญามี หูต๋าหนวกบอดหันบ่ตลอดเมามัว เยียะหื้อคนขี้กั๋วก๋ายเป๋นคนกล้า เยียะหื้อคนดีก๋ายเป๋นคนบ้าเพราะราคะตัณหา เยียะหื้อคนเป๋นทาสสุราน้ำเหล้า บ่กิ๋นข้าวอาหาร ยามเมื่อแรกฮักต้มผักก็ว่าหวานใจ๋ บ่เจยบานหันหวานก็ว่าส้ม หมาน้อย หมาน้อยหวานอุ้มบ่เขียมคนปลูก เปิ้นว่าเลี้ยงหมาเอาไว้กิ๋น ดูกเลี้ยงลูกเอาไว้กิ๋นแฮง มดดำมดแดงต๋ายย้อนน้ำอ้อย คนเฮาใหญ่น้อยต๋ายเพราะกำลวง กำลวงแสบเข้าเถิงทรวง กำลวงกำหลอกแก่นต๋า ตั๋วควักออกเอามากอกเข้ายัด จิ่งแต่แน่จัดเก็บกัดอุรา เปิ้นว่าบ่ดีแก่เสื้อตากหลังคา บ่ดีเอาหญ้าหางหมาจิ้มเขี้ยว หมั่นกวาดหมั่นเผี้ยวสะอาดสดใส โรคภัยหนีไก๋ หายใจ๋สว่างว่าวันศีลวันพระ หื้อละอกุศล เก้าฝน 10 ฝนบ่เต้าฝนหาแก้ว เก้าแก้ว 10 แก้วบ่เต้าแก้วตังสาม ก๋านอยู่ใก้น้ำก็หื้อก้อยเยาะก้อยย่อง ก้อยน้าวก้อยหนอง ก้อยกอง ก้อยยก จ้างเซาะก็ปอหมก จ้างจกก็ปอแก๋ง ก๋านจะปลุก ก๋านจะปลุกจะแป๋งก็หื้อแยงตั๋วสารฮับ เก้าลับ 10 ลับ บ่เต้าลับต๋าดำ น้ำขุ่นเก้ากำอุ่น 10 อุ่น บ่เต้าอุ่นอกอุ่นใจ๋ บ่ว่าวันไหนทำใจ๋หื้อกว้าง เจ้าจ้าง เก้าจ้าง 10 จ้าง บ่เต้าเปิ้นจำนาญ เยียะก๋านเยียะงานบ่ดี มัวแต่ก้มก๋านหันเปิ้นส้ม ก๋านบ่หันส้มน้ำลาย บ่ปุ๊ใจ๋จ๋ายั่วอุ ใจ๋จ๋ายั่วยุอู้เล่น บ่ดอกจอกเล่นบ่ได้ คนเฮาญิงจายเลือกเกิดบ่ได้ มนุษย์ลุ่มใต้ใผเล่ายากจ๋น ฟ้าฮ้องก่อนฝนคนล้ม อย่าข้ามอย่าได้ประณามกล่าวฮ้าย เป๋นหนี้คนบ่ดี เป๋นหนี้ผีบ่ไหวหื้อหีบใจ๊โดยพาน อย่าผัดวันประก๋านพรุ่ง หื้อหีบมุ่งแต่ตางดี อย่าปองขีตางฮ้ายแก้ไข แก้ไขพยาไก่โคตรคาย เปิ้นว่าขี้เหล้าขี้ยาขี้เบียร์ขี้พาย ฮ้ายกว่าขี้ใดๆ ขี้ข้างขยาสินก๊าดีขาย ขี้เดียมขี้อายใจ๊ ใจ๊ก๋านบ่ได้ อันว่าคนใบ้ตึงใจ๊หลายเตื้อมาลงมาเหียเลี้ยงไว้ใต้ถุน กั๋นมากิ๋นปูนมัน จ้างหอนต้องควายเขาว่อง มันจ้างปิดหลุมนอก โบราณบอกจะสอนกั๋นเตียวจรรีบ ห้าวจ้างลมเต้าลงดิน จักยกตี๋นปางซ้าย อย่าหีบย้ายตี๋นขวา จุ่งมืนต๋าหื้อกว้าง ผ่อต้าตางตางไก๋ ของควรไปจิ่งควรด่วน ของถูกถ้วนจิ่งควรเอาต๋ามโบราณเอาเล่าไว้ตั้งแต่ไท้เนิ่นนาย ว่างัวควายหันแก่หญ้า ขี้ข้าหันแก่กิ๋น คนเฒ่าจ๋ำศีลหวังขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้า บ่หื้อตกต่ำจ๊าขึ้นสู่เนรปาน พระจีนมารตรัสจี้ว่าศีลนี้วิเศษ ศีลเป๋นเหตุหื้อได้อานิสงส์ สีเลนะสุคะติง ยันติ ศีลบ่หลงคงอยู่ ปาไปสู่ตี้สุขบาน ในสถานจั๊นฟ้าสู่โลกหล้าเมืองคน ศีลบันดลหื้อได้เป๋นเจ้า ศีลนี้เฝ้าฮักษา สีเลนะโภคสัมปทา เข้าของสัมปตินานาทุกสิ่งย่อมสมบูรณ์ สมบูรณ์ยิ่งแก่ผู้มีศีล ดูตั้งกิ๋นและจกจ่าย บ่มีจ๋นผู้ฮ้ายเตขวี สีเลนะนิพพุติง ยันติ ศีลนี้ผะเสริฐนำไปเกิดตี้เนรปาน ป๊นสงสารเศร้าโศก ป๊นจากโรคพยา กิเลสตัณหาดับเมี้ยน ความตุ๊กข์หมดเสี้ยงบ่มีเหลือแลนา นิฏฐิตัง กิริยา สังวนาวิเศษจา ฮ้องเหตุยังธรรมภาษิตคนเมือง อันสืบเนื่องมาแต่เดิมอ่อนก่อนขี้ ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
ตอนนี้สามเณรก็ได้เตสนาธรรมปื๊นเมืองเหนือ เรื่องภาษิตคนเมือง เป๋นกำบ่าเก่าคนเฒ่าตี้เปิ้นเกยอนุรักษ์ เกยใจ๊ เกยอู้ เป๋นกำเปรียบเทียบ ก็จบลงไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอหื้อคณะศรัทธาตี้ได้สดับฮับฟังตางบ้านหื้อมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีด้วยสิริสัมปติ มั่งมีด้วยโภคทรัพย์ มั่งมีด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ หลับหื้อได้เงินหมื่น ตื่นหื้อได้เงินแสน วันพูกต๋นตั๋วสามเณรจะเอาธรรมเรื่องอะหยังมาเตสน์ หรือว่าวันไหนตี้ต๋นตั๋วสามเณรว่าง ก็ขอหื้อคณะศรัทธารอสดับรับชมเป๋นลำดับต่อไป วันนี้ต๋นตั๋วสามเณรก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเต้าอี้ ขอเจริญพร